นี่สิสมควรยกเป็นเน็ตไอดอล จากยามสู่นิติกร ผู้พิพากษาอาวุโสยังเอ่ยปากชม สู้ชีวิตแต่เด็ก จนวันนี้จบเนติบัณฑิต เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจอย่างมาก บนโลกออนไลน์ถึงต้องนำกลับมาแชร์ต่ออีกครั้งกันเลยทีเดียว สำหรับเรื่องราวของผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า Awiruth Chanchai กิตติกร ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลล้มละลายกลาง ที่ได้เล่าย้อนถึงอดีตตั้งแต่วัยเด็กของลูกศิษย์ นั่นก็คือนายอาณัติ มานพ ซึ่งปัจจุบันเป็นเนติบัณฑิต และนิติกรศาลฎีกาด้วยความชื่นชมประทับใจลูกศิษย์คนนี้มาก ชีวิตนักสู้กว่าจะจบเป็นบัณฑิตนิติศาสตร์ ปัจจุบันเป็นเนติบัณฑิต และนิติกรศาลฎีกา อีกก้าวเดียวก็จะได้นั่งบัลลังก์แล้ว เรื่องราวจากนี้ อาณัติ มานพ นิติศาสตร์บัณฑิตรุ่น สี่สิบ เนติบัณฑิตสมัยที่ หกสิบเก้า เป็นผู้ถ่ายทอด ชีวิตผมพ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่ยังแบเบาะตอนเด็กๆแม่ทำงานก่อสร้าง พอหลังเลิกเรียนช่วงค่ำๆ ผมกับแม่จะไปเดินขายมะม่วงตามบาร์ที่พัทยา พอโตขึ้นหน่อย ผมก็ไปทำงานร้านขายของส่ง ได้วันละ ห้าสิบ บาท แต่ช่วงปิดเทอม แม่ก็จะให้ไปบวชเณรภาคฤดูร้อนทุกปี เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและเรียนทางธรรมได้ด้วย พอขึ้นมัธยม ผมก็ไปทำงานเซเว่นหลังเลิกเรียน ได้ชั่วโมงละ ยี่สิบห้า บาทหลังจากจบมัธยมปลายก็ไม่ได้แอดมิชชั่นเข้ามหาวิทยาลัยที่ไหนเลย เพราะค่าใช้จ่ายสูงมาก จึงมาสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง แต่ไม่รู้ว่าจะเรียนคณะอะไรดี จึงตัดสินใจเลือกคณะนิติศาสตร์ เพราะทำอาชีพได้หลากหลาย ระหว่างนั้นผมทำงานเป็นยาม เข้างานหนึ่งทุ่ม เลิกหกโมงเช้า ระหว่างทำงานก็แอบเอาหนังสือไปอ่านด้วย ต้องแอบอ่านเพราะเจ้านายเป็นชาวต่างชาติ ไม่ชอบให้ทำเรื่องส่วนตัวเวลางาน ผมไม่เคยได้เข้าเรียนเลย ปกติจะซื้อตำราจากสำนักพิมพ์มาอ่าน เพราะราคาถูกกว่าชีทหน้ารามมาก ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะ เล่มหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาท ผมไม่ได้เรียนเพื่อจะสอบให้ผ่านเท่านั้น แต่อ่านเพื่อต้องการความรู้จริงๆ ถ้าวันไหนมีสอบ พอเลิกงานผมก็จะรีบขึ้นรถโดยสารจากพัทยามารามคำแหงทันที ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มาสายแค่ ห้า นาทีก็ไม่ได้เข้าห้องสอบแล้ว เสียค่ารถฟรีๆ วันหนึ่ง สามร้อย กว่าบาท เงินเดือนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเอง ถ้าวันไหนมีสอบบ่าย จะเป็นวันที่ทรมานที่สุด เพราะต้องอดนอนข้ามวันข้ามคืน สมองล้ามากๆ พอสอบเสร็จก็ต้องรีบนั่งรถกลับมาทำงานต่อ ถ้ามาช้าก็โดนหักเงินเดือนอีก สุดท้ายผมโดนไล่ออกจากงานเพราะเอาหนังสือมาอ่าน ชาวต่างชาติเขาต้องการยามมืออาชีพที่รักษาความปลอดภัย ไม่ใช่มานั่งอ่านหนังสือ ท้อมากครับ เหนื่อยจนร้องไห้ พยายามบอกตัวเองว่าโชคชะตากำลังพิสูจน์ตัวเองอยู่ จะเป็นผู้นำที่ดีได้ ต้องเป็นผู้ตามที่ดีมาก่อน คือเรียนรู้จากจุดที่ต่ำที่สุดมาก่อน เวลาท้อมองคนที่เขาลำบากกว่า ผมเห็นยายแก่ๆเดินคุ้ยถังขยะมาขายประทังชีวิต ชีวิตเขาลำบากกว่าเรามาก ผมเชื่อเรื่องบาปบุญ เพราะบวชมาตั้งแต่เด็ก ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามาตลอด พยายามทำแต่กรรมดีเพื่อให้สุขภาพจิตดีขึ้น และต้องการหลุดพ้นจากความทุกข์ใจ หลังจากโดนไล่ออกจากยาม ผมก็ไม่ได้ไปสอบที่รามอีกเลย หนึ่งปีเต็มๆที่ขาดสอบ หลังจากนั้นผมก็ไปทำงานอื่นอีกหลายที่ เช่น ผู้ช่วยทันตแพทย์ประจำโรงพยาบาล ผู้ช่วยฝ่ายบุคคล คนงานทั่วไปของเทศบาล กระทั่งผมเรียนจบในภาคหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทันทีที่ผมจบก็มุ่งสอบหางานนิติกรตามสถานที่ราชการต่างๆ เพราะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะได้มีเวลาอ่านหนังสือมากขึ้น ผมเคยทำงานเป็นนิติกร โครงการจัดทำแบบกฎหมายและวิเคราะห์แบบกฎหมาย สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ขอบคุณมหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่ได้ให้โอกาสทางการศึกษาแก่คนที่ไม่มีโอกาส เพียงหน่วยกิตละ ยี่สิบห้า บาท สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ เป็นดังคำว่า เปลวเทียนให้แสง รามคำแหงให้ทางจริงๆ หลังจากนั้นผมไปเป็นทหารเกณฑ์ครับ ความรู้สึกตอนนั้นใจหายครับ ที่ต้องจากครอบครัวไปอยู่ที่อื่น ช่วงฝึกตามหลักสูตรต้องตัดขาดจากสังคม ญาติไปเยี่ยมก็ไม่ได้ บางคืนนอนน้ำตาไหลคิดถึงบ้าน หนังสือไม่ได้แตะเลย อยากอ่านใจจะขาด ทำได้แค่แอบพกตัวบทเล่มเล็กๆไว้ที่ขากางเกงชุดฝึกลายพราง จะหยิบขึ้นมาท่องตอนครูฝึกปล่อยพักบางครั้งใช้วิธีทบทวนตัวบท โดยการใช้ก้อนหินขีดเขียนพื้นดิน และจินตนาการตามไปด้วย บางคืนเข้าเวรดึกๆก็ต้องเอาตัวบทไปยืนท่องด้วย ช่วงเวลาที่อยู่ในค่ายทหารนั้นผมเหนื่อยมากๆ ผอมซูบ นอนน้อยมาก พอฝึกครบสองเดือนก็จะแยกย้ายขึ้นไปทำงานที่กองร้อย การฝึกก็จะเบาลง มีวันลาพักกลับบ้านได้มากขึ้นผมก็ใช้วันลาพักปล่อยกลับบ้านไปทำอาชีพเสริม เช่นขี่มอเตอร์ไซค์ขายข้าวเม่าสด หรือช่วยญาติขายไก่ย่างส้มตำเป็นต้น พอให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เพราะเงินเดือนทหารเกณฑ์น้อยมาก ส่วนเวลาอ่านหนังสือก็จะใช้ช่วงเวลาค่ำๆ ไม่เคยได้อ่านเต็มวัน เพราะในแต่ละวันผมมีเวลาอ่านหนังสือน้อยมาก ไม่เคยอ่านถึงสองรอบ บางวิชาอ่านไม่จบเล่มด้วยซ้ำไม่เคยฝึกเขียนข้อสอบเก่าเลย และไม่เคยจดโน้ตย่อ ประมวลผมก็มีไว้ท่องเท่านั้น นี่คือจุดพร่องที่ผมกำลังแก้ไขปรับปรุงอยู่ ผมคิดแค่ว่าเราอาจจะไม่เก่งเหมือนคนอื่น แต่เราไม่ได้แข่งกับใคร เราแข่งกับตัวเอง ขอแค่ในแต่ละวันเราพัฒนาตัวเอง และไม่เดินถอยหลังก็พอ โดยเปรียบเทียบตัวเองในเมื่อวานกับตัวเองในวันนี้เสมอว่าในแต่ละวันเรามีความรู้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง เมื่อถึงช่วงใกล้สอบเนติก็ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาให้ลามาสอบได้ จนกระทั่งสอบผ่านและจบเป็นเนติบัณฑิตสมัยที่ หกสิบเก้า อานัตอย่างไรก็ตามหลังจากที่นายอวิรุทธ์ได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพถ่ายร่วมกับอานัทได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างชื่นชมและยกย่องให้กับชายหนุ่มในการต่อสู้ชีวิตแม้จะมีเหนื่อยบ้างแต่ก็ไม่เคยท้อยังเดินหน้าสู้ต่อถือเป็นบทเรียนและประสบการณ์ที่หลายคนสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตจริงได้อีกทั้งยังร่วมเป็นกำลังใจให้อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ